นั่นละเฮียนกระไดซ้ำตูบนี่ละ
ใส่ละผู้เพิ่นไปหาน่ะ
แมนเบิดนางอยู่นั่น แมนพุ่นยกมือแท่แล ลูกสาวลูกตือลูกนางลูกใดแนวโอ้ยแมนเบิดนี่จุ่มนี่แมนเบิดอ่อนซ่อน เดี๋ยวปลาแดกแสบมากินพร้อม พุ่นผู้หนึ่งยกมือเขินเอ้ยผัวข่อยตัวนั้นโอ้ย นี่มันน้องเขย เลี้ยวไก่บ่เห็นเด้อผัวไผละนั่น ผัวเจ้าบละ โอตีอบตตี เจ้าจันมาทักทายแน่เนาะ พวดน้ำลังไก่คักเนาะไปเห็นเงี้ยนข่อยเป็นไดฮันนี่ เอ้ยนั่นล่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าทุกข์บ่พร้อมกันทุกผู้ละที่มีผู้ละครั้ง
สรุปแล้วพี่น้องเจ้าเหมือนเลยติเนี่ย
แมนเพิ่นไปฮอดเฮียนข่อยผู้นี้
สมพ่อหุ่นคือกันเหมือนนั่นล่ะเนาะ
ไว้สนนหุ่นรัวหลาดคือขาดกว่าทองคำตัว อ้วนละดีพี่ละงาม อันเจ้าภาพเก่าอยู่ไสเนาะมาบ่เนาะเจ้าภาพเก่าโอ้ยขอบคุณค่ะบ่ได้น้ำปลาแดกมาตอนยากแม่พอเอ้ยแต่ออกพรรษาบ่ทันได้เศร้ามีแห้งอยู่จังกินเด้อเดี๋ยวโทรไปหาอีกได้ส่งเคอรี่มาให้ ทั้งท่าตำจั่ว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 โลด แซ่บป่ะหน่อยจ้า โอ้ยผู้งามต่อพ่อบ่งามสิกล้าไม่เพิ่นเบิ่งหน้าตี เอ้ยคันผู้ให้กับสิรีอยู่คือกบนี่แล้ว <laughs> ผู้ว่ามันงามตาหนาได้พ่อ งามเบิดสุมองเอาโลดไปตาเบิ่งไปเบิดเอาโลดผู้หนัง ผู้หนังอ่อนซ้อนอามาลามา ค่ะ มาเบิ่งหมอลำนี่บ่ได้มาฟังลำนี่เรามาเบิ่งคักๆนี่เราว่า แม่นมาเบิ่งซื่อๆแล้วว่าบ่มาผู้งามแท้พะนะมาคือเมียกูเถอะเนาะแล้วว่า เพื่อน เพื่อนน่ะเว้าถือคอขอเกินกับบ่ทีได้เท่านี้เว้าถือคอขอสีกับบ่แพงตัวนั้น <laughs> อย่าฝากเมื่อเด้อพี่เด้อ อยู่เป็นแรงใจกันจังน้อยจะเบิ่งหีผู้เฒ่าเด้อ นี่ละรุ่นนี่ละล่อขาของกันรุ่นนี้นะบ่ไม่ได้กินดมกินก็ยังดี ไม่ได้กินดมกินก็ยังดีเอ้าไม่ได้กินดมกินก็ยังดีเอ้า ไม่ได้กินดมกินก็ยังดี <laughs> แต่ตาเบาให้กำลังใจเรา อยู่รับรองบ่อยู่อีกพ่อ30 ปีก็แล้วกันล่ะ เอาเป้าขึ้นแล้ว หมอแค้นจะได้มารอเถอะบุเว้ย รอก็หมอลำมาโลด ยิ้มกันน่ะ โอ้
เอาสิจะให้เราไปเป่าอยู่ทางหลังเสาหลำข่อย
งำเจ้าเนาะ จะพูดละรอเว้ย โอละนอ เอานี่ละว่าสาธุสาธุสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และผู้ยงเมืองแม่นผู้อยู่แดนเวหาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์มือนี้ศิษย์ครูมีงานขึ้นเวทีลำแข่ง10 นิ้วหนูสิแบ่งเป็นดอกไม้เทียนขัน10 นิ้วหนูขออภิวันถึงครูบาคู่เก่ากราบข้าละว่าแทบเท่าสิยกไฟเหนือเสียนให้มาวนมาเวียนให้มาปกมาบังให้มากังมา เหลื่อม ให้มากังมาเหลื่อม หมอลำ ไว้ โอละนอ ผู้ฟัง และเป็นวางขเดี๋ยวนี้สาธุเด้อผู้ขาย่อมือน้อมจอมไต่แก้วแกนผู้ขาย่อมือน้อมจอมไต่แก้วแกนคุณพยกผู้ใส่เก่าความคมใส่เสียนทุกสิ่งเลื่อนไปคมกาบปันธาคุณครูพามอาจารย์สอนในทรงอภรสุคำผู้ขาลำวันนี้เวทีสนามกว่างปวงป่าช้าแน่นอังปวงป่าช้าใหญ่น้อยเต็มพื้นแผ่นไตยามผู้ขามนี่ได้เบาก้าวก่อนแถลงสาธุเด้อขอให้แปลงปัญญาซอยน้ำกอบกบกับแต่ผู้สถานที่เฮือนซ่านบ้านซองผู้ข้าขอยกไว้เอาขึ้นที่สูงกราบหอไทยเจ้าแม่ธรณีสาธุเด้อเสด็จมาทันทีรักษาโตขาไอ้คุณขันหามาร่วมทาสีดินลมไฟน้ำนี้มีคุณล้นเลือนไหลนบนอบน้อมคุณพ่อบิดากับทั้งคุณนามมารดานบอาแรงเศร้าไอ้คุณของเก่าผู้อาหารสิ้นตอนชาอันก่อบอนสู่เมื่อพอดินละฟ้ายันเงาลำให้เจ้าขอให้จูบหูคนสาธุเด้อขอให้เป็นละเสียงโอนเสียงย่อผู้โดนเป็นก่อนใดความเจ็บไข้อันนาตรายจะมาผ่าขอให้ข้อผู้ข้าคมกิ่งกะก่อนสาธุถอนคุณทูบคุณเทียนลำแข่งขัน สังเวียนเลียนป่าบักตุ่มกิ่งลำก่อนใดขอให้คนฟังนิ่งยิงใจแนมสองเอาให้คนขอดมองจนแจ้งจังนี้ลำมือนี่ให้นางเก่งเกินเขาลำมือนี่ให้นาง เก่งเกินเขาสาธุเด้อขอให้มีเชิงเช่าเลิศคนม่อนไตคนไกลไกลไล่มาล้นอ่างคนมาฟังนางจ่องคะนิ่งแจงจอมหาฉันแอกท่ายเขาทาคือคักฉันแอกท่ายเขาทาคือคักสาธุเด้อขอให้สมใจมักทาล่ำกินจังทางเขาปุ่นให้เขางงทรงป่วยเขาสวยอีกสัมปัญญาปูบ่ได้ปัญญาปูบ่แหลม เอาว่าละแรกแหกหมานขึ้นห่านอันสูงเกียรติก่อนสิไปหน้ามาหลังกราบพ่อกราบแม่ไว้สกอนระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาผู้เลี้ยงเฮามาผู้บนพระเฮาใหญ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้และวิชาให้บัดนี้กราบนมัสการสักการะไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านละหารปลาข้าวของเฮากราบนมัสการไปยังหลวงปู่หลวงตาย่าคู่ย่าหม่อมผู้ปัญโยในศีลกินในถ้ำน้อมนำมาทางเจ้าภาพศรัทธาเด้อสุขูสุคน โดยเฉพาะลูกสาวลูกเหนือเนาะ โอ้เราเป็นตัวแทนไว้ผู้อื่นคือว่าเว้าเนี่ยเว้าแต่นั่งเหนือแต่ออกให้เราออกเงินหมอลำผู้เดียวพอสิว่า เอากราบเจ้าภาพศรัทธาสุขูสุคนเด้อผู้ไปจ้างไปหาหมอลำมาลองอีกทั้งพี่ทั้งน้องก็ขอบคุณคือกันที่มานั่งเป็นทันฟังหมอลำกูอีกทั้งพวกทั้งหมู่นางปางเดียวกับผู้บนที่เหลียวหันหน้าไปทางอื่นก็ขอบคุณ20,000กับอีก200,000ที่ฟังลำฟังแค้นด้วยใจให้จดจ่อก็ขอบคุณเด้อแม่ก็ขอบคุณเด้อพ่อผู้ผลสร้างกองบุญผู้ภาษาลาทุนเงินตาเบียบาดใจพันเขาศาสตร์คักแน่ปันยังจ้างหมอลำมาฟังหลายลอยหลายสั่งสาธุเด้อแม่เด้อสาธุเด้อพ่อเนื้อให้จะได้สมดังสมมงสมหมายมีเงินใส่หลายๆยาเขินยาขาดอโลกห้าพยาได้หายห่างไว้ว่าอานิสงส์ผลาผลท่านเธอนี้ให้จะได้ถึงที่สวรรค์เมืองแม่นทางหมอลำหมอแค้นบ่มีหยังสิให้ขออวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ดอกอยู่สุขสำราญอยู่ตุ่มลูกตุ่มหลานทำมาค้าขึ้นนอนหลับไปเมื่อเจ้าได้เงินหมื่นเด้อนอนตื่นให้จะได้เงินแสนแปนเมื่อไปให้จะได้เงินล้านออกจากบ้านให้เจ้าลมคุ้มเงินคุ้มคำขั้นล้มแล้วก็มาปั่นหมอลำแน่เด้อจากคุ้มหนึ่งสาธุ เอากราบพ่อกราบแม่กราบพี่กราบน้องกราบไว้เพื่อหยังกราบไว้เพื่อความสลางพังพาดเพิ่นว่าบัณฑิตลูพาดนักปราชญ์ยอมหลงหงคำยันเถือบวงบาดคุ้ยบักเทายอมตื่นไถปลาไหลยอมตื่นลั่นฉันก็ยอมตื่นเธอเก๋อก็ยอมตื่นทานหัวล้านตื่นตะเกียงเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อมื้อนี้หมอลำกับผู้ฟังอย่าตื่นกันคอยเป็นคอยไปคอยลูบคอยเลี้ยคอยเวียคอยกันคอยดันคอยเดามันสิคอยเข้ากันเว้ากันไปแน่แย่กันไปนำกราบเพื่อโลเมตตาจิตเมตตาใจจากพ่อจากแม่หากพระลำสองคนสองปากสวบ่สามารถเสียจิตเอาใจอีพ่ออีแม่ได้เบิดสุโขสุคนเนาะแม่เนาะไปลำหาลังบ้านกะซาวาซาวามาบ้านนี้คือสิเป็นซีวีกับพ่อหูจักเนาะมีฉะนั้นบ่รับรองห้องโตเด้อแม่เด้อเอาอันนี้กราบสวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ที่มาฟังลำลานนวลนางฟ้า แตกหาผิดพลาดฉันขออภัยหาถ้าบ่ถึกใจของพ่อของแม่ยาสนตั้งแต่ดูถูกนินทาตั้งแต่ฉันละมาหลายปีกับแม่นเขาถามมาแกนแกนขาข้าอยู่คือกันความรู้ของเรียนท่านไม่ผิดไม่แปลกตั้งแต่รถก็ยังได้แสลกปีนความปีนหงายตั้งแต่เจ้าตานายก็ทำงานผิดพลาดคนอยู่ในตลาดก็ยังยอมขอทานเรียนสำเร็จอาจารย์มาจากเมืองนอกก็ยังมีอยู่ดอกข้อมูลกระไรหามีความรู้หลายสิไปเป็นท่านนายทำงานแก่ฟองสิไปนั่งในห้องสันตุลากันสิไปนั่งในศาลสิสบายดีกว่าสีมาลำสัวซอยคนด่าทำไมให้พี่น้องเข้าใจที่ฉันบอกเราฉันเป็นหมอลำเก่าแมนอยู่ก็ได้หาถ้าตกผู้ใส่ก็บ่อึดบ่อยากถ้าลำมามากที่ใดที่เสียบางที่ก็เฟียน้ำเขาสอดแจ้งก็รู้อยู่ตรงแห่งดอก48,000ยังขาดก็เลยอันขอเตือนลงหน้าหาลังมองกะเลียนบอกขั้นถึงเด้อแม่เด้อนั่นละบอกว่ามึงยืนงงอมโปนั่นละคือความโง่เมื่อยามจำเป็นมีฉะนั้นฉันขอบอกไว้ตะเวนยามคนมากมากอย่าไปซุ่มจากภาค เทิงบ่าวเทิงสาวเทิงโคลงคุณดาวคุณพ่อคุณแม่อภัยให้ฉันแน่ผิดพลาดบางตอนบ่ว่าหมอลำก่อนแม่นหยังกะสร้างผิดพลาดได้ทุกอย่างบ่หนึ่งกะสองมีฉะนั้นฉันบ่ขอรับรองการล่ำมือนี้คือเอาดีบ่ได้อภัยฉันผิดพลาดขาดบ่ได้พวกเจ้าพี่น้องผิดแล้วให้ตื้มเอาเฮาทั้งสองเด้อคุณชินกรเด้อเฮาทั้งสองมื้อนี้ประคับประคองซอยพ่อซอยแม่สร้างน้ำกะทำบุญแนวใดมวนเว้าสุพ่อสุแม่เฮาฟังเด็กมาจังหน่อยเนาะแม่เนาะคอยเป็นคอยไปเอาอันนี้มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบุญสร้างบุญหาพ่อหาแม่เพิ่นเนาะหาปู่หายาว่าซั่นคุณ ลูกเหนือละวาเนาะเฮ็ดบุญหาพ่อปู่แม่ย่า เจ้าภาพศรัทธาเฮาก็มีนางสำเริงมูลลี่นายณรงค์นายอิทธิพล โมกขลัด นางสาวจุฑามาศทองสยาม นาง สำเลียงนางสาวโอ้สื่อภาษาอังกฤษก็มีฮะนี่ นายเอียงมูลลี่เนาะนายประเทียงนางสุภาพมูลลี่นางสาวจามจุลีนางสาวกีฬาพรนางสาวกีฬาพัฒน์มูลลีนายทองดีนางไพบูลย์มะลิกร นายธีรศักดิ์นายสงการนายปกรณ์ โอ้ยอันแม่จบป.4ได้ล่ะห้าตกขออภัยหลายๆเด้อ นายพานุวัฒน์มูลลีนางนพเก้ามูลลีนายบุญมันเวหา นายสลุดบุตรเขียวพ่อบุตรหลานลูกหลานพี่น้องสุขูสุคนทำบุญอุทิศหาฉลองอาทิตย์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่คุณพ่อบุญเลิงมูลลี่แม่คุณแม่ถมมูลลี่ คุณอันภาษาอังกฤษแม่อ่านบ่ออกได้ล่ะแล้วก็มูลลี่นายประยูนมูลลีนะคะเอามานี่เจ้าภาพ สร้างน้ำกะทำบุญขึ้นมาบุญนี่แปลว่าหยังยกสองจังสิเว้าสู่พ่อสู่แม่เฮาฟัง โอ้อีพ่ออยากสอย ลาหาไม่พอเราสอยตั้งหากเนี่ย เราอยากสอยพะนะ ฮัลโหล ให้เราสอยน้ำจักบาทเนี่ย
รั่ว หูแล้วรั่ว รั่วก็หูแล้วรั่ว บาดใจก็กว่ากันหีแข็งตันอันนี้ก็เป็นสอย
ตบมือให้ละ ตบมือให้เราเนี่ย อ้วนรั่วแขนอ้วนรั่วพะนะ ถือก็กลัวหีแขนอันตันพะนะ หีหานพะนะมันที่แขนดีแท้ เอามือนี่เจ้าภาพทำบุญท่านทอดเป็นบุญยอดหญิงลำบุญกำไม่หงเฮืองหูไปฮอดเปลืองเมืองขุดหน้าค่าเทิงปัญญาอินพุ่มเทพพระดาหลิงเยี่ยมเตรียมตัวมาโดนแล้วบริสุทธิ์พอนายกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจอีกพร้อมย่อมสู่บ่อหนีจนมาฮอดมือนี้ เป็นวันร่วมญาติปรารถนาหอมแล้วเมืองแก้วพานิพานฉันผู้ล่ำยุหานขอกล่าวอโหสีเด้อขอสมมาคารวะส่วนบนสุดโกโสโมทนาน้อมย่อมือกระเนื้อเกตเหตุยืนสูงก็ท่านเพราะเป็นหมองปองแสดงแม่นวันนั่งขอบอกแกงขอกล่าวโมทนาว่าสาธุสาธุเด้อ ขอให้ศรัทธาท่านหงเจริญไปหนาเงินไหลน่องทองไหลเข่าที่ทำบุญแจกจ่ายสุขภาพร่างกายทั้งพลานามัยอีกพร้อม จะมี อ่อนแอ ปรารถนาแนวเนี่ยหวังต่อปณิธานให้หุ่งเงื้องไพศาลดังโพสีตนจนว่าไหลเหลือการจนว่าใบเหลือการพังพันหอมใหญ่เด้อ ใบดกนกได้สนผลได้เฮียตาสาธุเด้อเบิดพบนี่ให้ได้ขึ้นสันฟ้าเสวยแต่ของทิพย์บุญมหากุศลใหญ่โตโหลำบุญที่ทำคุณสั่งกุศลเทครั้งยิ่งใหญ่ ปรารถนาแนวใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมอง ขัวสู่แนวว่าเดินน้อง โอ้ยน้อง บุญละนั้นคือปั่นเขา บุญละนั้นคือปั่นเขาองค์พระพุทธเจ้าปทุกากิริยาสำเร็จเป็นอรหันตาสำเร็จเป็นอรหันตาแม่สุดสดาเอามาถวายบาปนั่นคือบังโบกบาปนั่นคือบังโบกใครเล่นไม่โชคก็เอานาไปจำนำกรรมมันมีสองกรรมเอ้ากรรมมันมีสองกรรมกรรมชั่วกรรมขี้กรรมดีคือกรรมนม นมนมนม กรรมน กำนมกำนมเอ้าฮันนี่นี่เป็นคำมาคมเว้าโบราณเฮาเฒ่าแก่จำไว้แน่สถาพี่น้องพี่น้องฟังแล้วจือเอา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินี่เป็นดวงคำแก้วสัพพัญญูองค์ประเสริฐรัตรัตนาหน่วยแก้วหน่วยแก้วเฮาไหวสุวรรณทุกสับสั้นน้อยใหญ่ใช้หญิงทุก โอจ้า ทุกสับสั้น สับสั้นหน่อยใหญ่ใช้หญิงเฮาคนหลิงเห็นคุณนอพระไตรดวงแก้วเจตนาท่านแล้วบ่หวงแหนเจตนีมีท่านศีลภาวนาบารมีแต่งแต่ใจเจ้าเบิกบานทุกท่านถือศาสนาพุทธทุกท่านถือศาสนาพุทธมีพุทธังธัมมังสังฆังรัตนังองค์ลำน้อมนำคำสอนพระองค์น้อมนำคำสอนพระองค์อย่าหลงความโลภโกรธหลงลิษยาอาฆาตปวดปง ลิษยาอาฆาตปวดปงอย่าลุ่มอย่าหลงกินเหล้าเมายา ถึงศีลหาภาวนาแผ่แผ่ถึงศีลหาภาวนาแผ่แผ่จำไปแน่ศรัทธาพี่น้องพี่น้องลงป่าถือเอา อบต ข้อหนึ่งคือข้อปานา ข้อหนึ่งละคือข้อปานาไม่ให้ฆ่าสัตว์แต่ฆ่าไปวัดมันก็ไม่เป็นไร ข้อสองคืออาทินาข้อสองคืออาทินาไม่ให้ลักทรัพย์ตำรวจไม่จับมันก็ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ ข้อสามข้อสามคือข้อกาเม ข้อสามคือข้อกาเมไม่ให้เล่นชู้ผัวเขาไม่อยู่มันก็ไม่เป็นไร ข้อสี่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 คือข้อมุสา ข้อสี่คือข้อมุสาไม่ให้โกหกไม่ตกนรกมันก็ไม่เป็นไรข้อห้าคือสุราเมลัยข้อห้าคือสุราเมลัยไม่ให้กินเหล้าแต่กินไม่เมามันก็ไม่เป็นไร ใจเฮามัน ใจเฮามันสินท่านไว้ก่อนจังเฮจังฟอนจังฟอนมาย้อนใส่กัน สุขสันต์กันทั่วหน้าสุขสันต์กันทั่วหน้ามารวมศรัทธาองค์รัตนตรัยเราเกิดมาเป็นคนไทยเราเกิดมาเป็นคนไทยทำบุญเอาไว้ใจเราเบิกบาน ทำบุญละทำท่านเอาไว้ ทำบุญละทำท่านเอาไว้ความสุขทางใจทำไว้สะก่อนว่าแม่นนางสอนละทำไว้เถอะจ้าไปหน้าสิอยู่ดีให้ท่านสุขีอยู่ดีเท่านั้นสุนล้มศรัทธาคนไทยเด้อ เอาลานี่ล่ะกันเบาซ้ำอันเบาสาวหน้าภาษาก่อนละนายอธิบายก่อนฟังแล้วพอฟังมันเยินสิเดินไปนาลีลากายางเดินไปนาลีลากายางเอาละอ๋อหานี่มาฟังมันบอนเดิน อาศัยหน่อยอายุกหน่อยอาศัยหน่อยอายุกหน่อย เอาละนี่ล่ะก็นับนั่นนา นั่นนาละตะน้องหาลมน้องหาลมจมลงเมืองลมดังนั่นนาละมาเล่งแข่งข้างเมืองบ้านลมหลวงผาแดงในอาสนายนางไอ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 ลมลงมาแม่นออดไก่ผานางน้องออกคงทำมาลงใส่ก้อยพอสอยใส่ก้อยเขียนฟังนั่นแหละโอเสียงเงี้ยนคนหลบล้มลงกลางบ้านอ่านใส่มานาฬิกาสมคอขันย่อได้ของพาน้องลักหนีพังขี้หม่นส้นดินหลบลมแล้วกันไปบ่มม บ่มมฟังของห้องคำเดียวนั่นแล้วละมาเอิญซื้อซ้ำซื้อซ้ำมานำว่าลำคองเลาะไปถึงคืบน้องลมลงน้ำกดว่าละยอดแหวนหิมโพลิมน้องฝากของเดียวนั่นแล้วละมาเอิญหวยกองหวยกองคนเบาใส่น้ำถึงน้องน้ำนางกวางยังแหวนยังเป็นแดนแมนน้องแหวนต่อเดี๋ยวละกับหวยหวยนำขังตามทางมาแลนหวนเอ่ยนั่นนาแดนน้องหาหันต่อทองของมาแลนไปตกเข้าใกล้ถึงเกตกุมภาวามาภาวาเสียส่วนหมื่นดินเลยล่มยี่ที่กุมภาวานั้นน้ำมันสาผาดบอลนั่นแหละหอมาขาดอารมณ์ต้มเฉินมือตีนมานั่นแล้วเรามาเริ่มพลิกปีนพลิกปีนอารินยาเลยลุบลุบลงเมืองแมนบาดานาการนั้นห้องสองเคยเจ้าแต่ละพันเป็นห่วงน้องงานใหญ่กวางเลยห่างเป่าแปน โอ้ยอ่อนซ่อนหางเครื่องเนี่ยเนาะ เอาอันนี้เหลือนั่นเร็วเราไปดอนอ่อนแห่นอ่อนแห่นนางไม้ผัวป่าหากินตาม ภาษาพลสั่งยางข้างนองฮะลุบเป็นสร้างเรือดอนข้างอยู่กระสู้เมื่อนี้ เมื่อนี้เลยเอิญน้องแม่ไม้แม่ไม้อยู่แคมใจฟังน้องข้องรูปนั้นละสะจันแปลกต่างนวลเอ่ยนานาเสียวสหายทรงศีลกินได้แต่ห้อยหนึ่งกุดข้าวปัญจาชนบทสองร้อยเอ็ดล้มลงกลางบ้านบึงพระลานใช่นั่นมีนิทานนางไอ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 ตั้งแต่สองแกนไทยบาคันได้บาความบัดนี่เบาถึงเรื่องหนองหันเข้าพญาอินปงนางปองข้อบานเป็นพญาของสาวเสวยเมืองตุ่มไผ่ตั้งแต่หนองหันใหญ่บาคันเกิดแต่ร้อนละตอนอันว่าความพระญาคิดอยากแรงงัวแม่ตาพันงัวนั่นแล้วมีขั้น3 ปีแต่ม่านขาตองงัวพะยองตนเต็นถึงเดือนที่ประสูติงัวนั่นแล้วละมาลุดจากบวงจากบองสยนเต้นและหนีพระกะบอกเก้าสี่ขามหาดำสูดูตามอยยานั่นเลยวิ่งงัวก็ไปวิ่งพุตัดดอนกำทงตาวันลงคำคอยคำคอยห้อยของฟังน้องเลย